สวัสดีครับ หมอรัตนภูมินะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็เริ่มด้วยรูปน้องหมาน่ารักน่ารักเนาะ น้องหมาเครียดครับ น้องหมาเป็นกังวล น้องหมากลัวจะเป็นโรคเนาะ น้องหมาไปตรวจ คุณหมอบอกแล้วว่าปกติ แต่น้องหมาก็ยังกังวลอยู่ดี เพราะฉะนั้นนะครับ เรื่องที่หมอจะพูดใน อี พี นี้ก็คือ อาการทางกายที่ไม่ทราบสาเหตุ คำว่าอาการทางกายที่ไม่ทราบสาเหตุหมายถึง เวลาคนไข้เนี่ยมีอาการเกิดขึ้น เช่นปวดหัวปวดหลัง หรือคนไข้เนี่ยกลัวจะเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง และเวลาคนไข้มาตรวจเนี่ย มาตรวจร่างกาย มาเจาะเลือด ตรวจปฏิบัติการพื้นฐาน ก็ไม่พบความผิดปกติ ไม่สามารถหาสาเหตุของอาการคนไข้ได้ อันนี้คือคำจำกัดความของอาการทางกายที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ โดยผู้ป่วยที่มีอาการทางกายที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม กรุ๊ปใหญ่ๆ กรุ๊ปแรกนะครับ คือกรุ๊ปที่มีอาการ เขามีอาการปวดจริงๆ เขามีอาการชาจริงๆ เขามีอาการลมชักจริงๆ แต่พอตรวจแล้วเนี่ยกลับไม่พบความผิดปกติ ตัวเขาเองเนี่ยมีความทุกข์จากอาการของเขานะครับ เขาไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้จงใจที่จะแกล้งทำ เจ้าตัวเองยังไม่รู้เลยว่าอาการเหล่านั้นเนี่ยมันมาจากไหน นี่คือกรุ๊ปแรกนะครับ กรุ๊ปที่สองนะครับ ยังไม่มีอาการนะ แต่มีความกลัว มีความกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นโรคอะไรสักอย่างหนึ่ง มีความผิดปกติอะไรสักอย่างหนึ่ง ถึงแม้จะไปตรวจเลือดแล้ว เอ็กซเรย์แล้ว ไม่พบความผิดปกติ เจ้าตัวก็ยังกังวลอยู่แบบนั้น โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้ตั้งใจกังวลนะครับ ไม่ได้จงใจแกล้งด้วย กลุ่มที่สาม กลุ่มนี้แหละครับที่เป็นลักษณะของการจงใจให้เกิดอาการ โดยกลุ่มนี้หมอจะยังไม่พูดใน อี พี นี้นะครับ จะพูดใน อี พี หน้า อี พี นี้หมอจะพูดแค่สองกลุ่มแรกเท่านั้น ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากการจงใจหรือแกล้งทำ เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ยถ้าเราเจอคนไข้ที่มาด้วยปัญหาทางกายและไม่พบสาเหตุ อย่าเพิ่งไปทึกทักว่าเขาแกล้งทำนะครับ อ้าว ถ้าเขาไม่แกล้งทำ โรคทางกายก็ไม่ใช่ด้วย แล้วมันเกิดจากอะไรล่ะ เกิดจากปัญหาทางจิตใจครับ พระพุทธเจ้าเคยให้โอวาทไว้นะครับว่าใจเนี่ยคือทุกอย่าง ใจเป็นนาย กายเป็นบ่าว ถ้าเรามีปัญหาทางใจเกิดขึ้น แน่นอนครับ ย่อมเกิดผลกระทบไปที่ร่างกายด้วย ทีนี้นะครับ ก็มาถึงหัวใจสำคัญของบทนี้กันนะครับ หัวใจสำคัญของบทนี้ก็คือ การเข้าใจที่มาที่ไปอาการของคนไข้ ในเมื่อเรารู้แล้วว่า คนไข้เนี่ยมีปัญหาทางใจ แล้วเมื่อมีปัญหาทางใจ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ ถึงทำให้เขามีปัญหาทางกาย เรามีทฤษฎีหลักๆอยู่สามทฤษฎีนะครับ ทฤษฎีแรกนะครับ เป็นทฤษฎีฮอร์โมนแห่งความเครียด อธิบายได้ว่าเมื่อคนเราเนี่ยมีปัญหาทางใจ ร่างกายจะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้นะครับ เราเรียกว่าฮอร์โมนแห่งความเครียด ถ้ามันหลั่งออกมามากเกินไป มันจะทำให้เส้นเลือดทั่วร่างกายหดตัว จะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยเสียไปไม่ดีเท่าเดิม และนอกจากนี้นะครับ มันยังกระตุ้นการอักเสบทั่วร่างกาย ทำให้คนไข้เนี่ยรู้สึกออดๆแอดแอด รู้สึกป่วยง่าย ทฤษฎีที่สองนะครับ เป็นทฤษฎีที่เรียกว่า primary gain อธิบายได้ว่า อาการป่วยของคนไข้จะทำให้คนไข้ไม่ต้องรับรู้ปัญหาณเวลานั้นๆ สมมติว่าตอนนั้นครอบครัวกำลังมีปัญหา มีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้น อาการป่วยของคนไข้จะทำให้คนไข้ไม่ต้องรับรู้ปัญหาตรงนั้นเลย ทฤษฎีที่สองนะครับ เป็นทฤษฎีที่เรียกว่า secondary gain กล่าวคือ อาการป่วยของคนไข้จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ลักษณะหนึ่ง เช่น คนไข้อาจจะได้รับการดูแลเอาใจใส่มากขึ้น ลักษณะประมาณนี้นะครับ นี่คือทฤษฎีการเกิดอาการทางกายที่ไม่ทราบสาเหตุ ซึ่งแต่ละคนแต่ละโรคจะมีกลไกการเกิดแตกต่างกันไปไม่เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปดูทีละอันกันนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ หมอจะขอพูดในคลิปนี้แค่สองกลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีอาการ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มที่กลัวกังวลว่าตัวเองจะเป็นโรคมีความผิดปกติ เดี๋ยวไปดูทีละกลุ่มกันเลยนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยคือกลุ่มที่มีอาการทางกาย จะแบ่งออกเป็นสามโรคสำคัญสำคัญใหญ่ๆ โรคแรกนะครับ มีชื่อว่า somatic symptom disorder จะเป็นโรคนี้ก็ต่อเมื่อคนไข้เนี่ยมีอาการทางกายที่ไม่ใช่ระบบประสาท กล่าวคืออาจจะมีปวดหัว ปวดหลัง ปวดเอว ปวดท้ายทอย วิงเวียนศีรษะ คลื่นไส้อาเจียน โดยเมื่อมีอาการและไปตรวจเนี่ยก็ไม่พบความผิดปกติ ตรวจร่างกายก็ไม่เจอ เจาะเลือดตรวจทางห้องปฏิบัติการอื่นๆก็ไม่เจอ แต่คนไข้ยังคงกังวลและเชื่อว่าตัวเองเนี่ยเป็นอะไรบางอย่าง โดยอาการเหล่านั้นเนี่ยกินระยะเวลามากกว่า หก เดือน ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่า somatic symptom disorder เคยเจอเคสนะครับ เป็นเคสผู้ป่วยหญิง อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี เขาจะมาด้วยอาการปวดหลังอย่างมาก ต้องมาฉีดยาแก้ปวดบ่อยมากครับ ตอนนั้นหมอยังไม่ได้เรียนจิตแพทย์เนาะ บางทีก็ฉีดยาแก้ปวดให้เขา บางทีก็ไม่อยากฉีด เพราะรู้สึกว่าใช้ยามากเกินไป คนไข้คนนี้นะครับ เจอหมอสันก็แล้ว เจอหมอกระดูกก็แล้ว ตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ เอ็ม อาร์ ไอ ก็ไม่พบความผิดปกติ หลังจากนั้นนะครับ หลายปีนะครับ หมอกลับมาเจอคนไข้อีกครั้งหนึ่ง ซักประวัติได้ว่าทุกครั้งเนี่ยที่เขามีอาการเนี่ย เขาจะมีปัญหาทะเลาะกับสามีทุกทีเลย เวลาสามีกลับบ้านและมีปัญหาทะเลาะ ถ้าวันนั้นทะเลาะกันแรงเนี่ย เขาก็จะมีอาการปวดหลังอย่างมาก จนสามีต้องพามาโรงพยาบาล อันนี้เป็นลักษณะของ primary gain กับ secondary gain นะครับ ไม่ต้องรับรู้ปัญหา นอกจากนี้ยังได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสามีด้วยนะครับ ต่อมานะครับ โรคนี้มีชื่อว่า conversion disorder จะเป็นโรคนี้ก็ต่อเมื่อถ้าคนไข้มีอาการทางกายนะครับ ที่เป็นระบบประสาท นะครับ จะเป็นตาบอดก็ดีนะครับ จะเป็นหูหนวกก็ดี จะเป็นอาการคล้ายลมชักก็ดี จะเป็นอาการอ่อนแรงก็ดี แต่พอมาแล้วตรวจร่างกายแล้ว เจาะทางห้องปฏิบัติการแล้วก็ไม่พบความผิดปกติ อันนี้จะเรียกว่า conversion disorder หมอก็เคยเจอนะครับ มีคนไข้เคสหนึ่งนะครับ เป็นวัยรุ่นนะครับ อายุประมาณ ยี่สิบ แล้ว ทุกครั้งที่เขาทะเลาะกับพ่อนะครับ เขาจะมีปัญหากับพ่อมาก เวลาพ่อเขาจะเข้ามาทำร้ายเขาเนี่ย เขาอยากกำหมัดสู้ แต่ทุกครั้งที่เขาอยากกำหมัดสู้เนี่ย เขาจะมีอาการอ่อนแรงไปซีกหนึ่งเลย แต่พอมาที่โรงพยาบาล ตรวจร่างกายกลับไม่พบความผิดปกติ บางคนนะครับ เห็นพ่อเนี่ยมากับภรรยาใหม่ พ่อมีแฟนใหม่ เจ้าตัวไม่อยากเห็นอย่างมาก ทุกครั้งที่เขารู้สึกสะอิดสะเอียนเนี่ย ตาเขาจะบอดเลย มีอีกนะครับ บางคนเนี่ยมาโรงพยาบาลด้วยอาการลมชัก ปกติเนี่ยลมชักเนี่ยจะต้องไม่รู้สึกตัวนะครับ แต่เขาคนนี้เนี่ยเวลามีอาการลมชักจะรู้สึกตัว จะจำได้ แล้วเวลาที่เขาเป็นลมชักเขาไม่เคยเจ็บตัวเลยนะครับ เขาจะค่อยๆล้มแล้วก็มีอาการลมชัก ลักษณะนี้นะครับ เป็นลักษณะที่คนไข้ได้ primary กับ secondary gain เหมือนกัน ไม่ต้องเผชิญปัญหา และยังได้รับการดูแลเอาใจใส่ด้วย ไปต่อที่โรคที่สามเลยนะครับ โรคนี้ชื่อยาวมากนะครับ โรคนี้มีชื่อว่า Psychological Factor Affecting Other Medical Condition นะครับ ชื่อยาวมากนะครับ ไม่ต้องจำก็ได้นะ สรุปง่ายๆก็คือ คนไข้เนี่ยมีโรคทางกายเดิมอยู่แล้ว เป็นโรคทางกายจริงๆนะครับ แต่ว่าทุกครั้งเนี่ยที่เขามีปัญหาทางใจ เช่นน้อยใจ เสียใจ รู้สึกสิ้นหวัง ปัญหาทางใจตรงนี้จะไปกระตุ้นให้โรคเดิม ให้โรคทางกายเดิมของเขาเนี่ยเป็นมากขึ้น กลุ่มนี้น่าสงสารนะครับ เพราะโดยทั่วไปเนี่ยโรคกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นโรคเรื้อรังเดิมอยู่เก่า เป็นโรควัณโรค เป็นโรคเอดส์ เป็นโรคมะเร็ง แต่ในบางช่วงของชีวิตที่เขารู้สึกไม่ดี รู้สึกเสียใจ สามีไม่มาหา ลูกๆไม่มาเยี่ยม ความรู้สึกเสียใจ ความรู้สึกสิ้นหวังตรงนั้นเนี่ยจะไปกระตุ้นให้เขาเนี่ยมีอาการเดิมมากขึ้น หายยากขึ้น ซึ่งอันนี้นะครับเกิดจากทฤษฎีแรก ที่ว่าทุกครั้งที่ร่างกายมีความเครียดจะหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามาก ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ทำให้อาการป่วยของคนไข้เป็นมากขึ้นนั่นเอง ไปดูกลุ่มสุดท้ายของคลิปนี้กันนะครับ กลุ่มที่สอง กลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้มีอาการนะครับ แต่เป็นความกลัวและกังวลว่าตัวเองเนี่ยมีความผิดปกติ ตัวเองเนี่ยจะเป็นโรค ถ้าความกลัวและกังวลอันนั้นเนี่ยกลัวว่าฉันจะเป็นโรคใดโรคหนึ่ง ไปตรวจก็แล้ว หมอยืนยันก็แล้ว ก็ยังไม่เชื่อ ยังคงกลัวและกังวลว่าฉันจะเป็นโรคนั้นๆอยู่ อันนั้นจะเรียกว่า illness anxiety disorder แต่ถ้าความกลัวนั้นไม่ใช่กลัวเป็นโรคนะครับ แต่กลัวว่ารูปร่างหน้าตาของฉันเนี่ยมันผิดแปลกไป ผิดแปลกไปจนไม่กล้าออกนอกบ้าน ไม่กล้าไปเรียน ไม่กล้าไปทำงาน ยืนยันจากคนอื่นก็แล้ว ไปหาหมอก็แล้ว หมอก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรผิดแปลกไป หรือถ้ามีก็เล็กน้อยมากๆ ถ้าความกลัวอันนั้นเนี่ยคงอยู่มากกว่าหกเดือน อันนั้นจะเรียกว่า body dysmorphic disorder นะครับ ดังนั้นนะครับ ในโรคในกลุ่มที่กลัวว่าจะเป็นเนี่ย ก็จะมีแค่สองอันนี้หลักๆ สำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นการพูดถึงกลุ่มที่มีอาการแกล้งทำ ซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำให้เกิดปัญหาอย่างมากในการรักษาในสังคม คอยดูกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ